ท่านรอง
สวัสดีครับครับ
มีคำถามสั้นๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันเดี๋ยวยังไงอาจจะฟังคำถามไว้ก่อนนะครับผมสรุปให้ว่าคุณพิยดาเนี่ยเขาถามว่าคือเขาขับรถอยู่บนถนนตามปกติเนี่ยนะครับซึ่งก็รถติดแล้วก็ไหลกันไปได้เรื่อยๆนะครับจู่ๆก็มีรถของกู้ภัยนะก็เปิดไฟไซเรนไฟวาบๆไว้นะครับหลังจากนั้นขับมาจี้ท้ายรถคุณพิยดาแต่คุณพิยดานี่ก็เห็นบอกว่ายังไม่ทันได้หลบนะครับรถก็ถูกชนท้ายแล้วกู้ภัยก็ให้ทางคุณพิยดาเนี่ยรับผิดนะเขาบอกว่าเขาเปิดไฟไซเรนแล้วเป็นสัญญาณให้เห็นแล้วนะฮะทำไมไม่หลบอะไรแบบนี้นะครับก็เลยถามว่าเอ๊ะกรณีนี้ใครผิดเพราะว่าทางคุณพิยดาก็ยืนยันว่าไม่ได้ประมาทด้วยนะครับ
ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นนะครับว่า
ครับ
ไม่ว่าจะมีไฟนำไฟแดงหรือมีอะไรก็แล้วแต่ถ้าไปจี้ตูดเขาแล้วไปชนท้ายเขานะครับ
ครับ
ก็ไม่เป็นเหตุที่ให้รถคันหน้าผิดนะครับลักษณะอย่างนี้เนี่ยเมื่อทางเราเนี่ยไม่ได้ประมาท
ครับ
และเขาจี้มาแล้วเขาจะเร่งรีบซึ่งเกิดบ่อยมากนะครับรถที่เป็นมูลนิธินะครับใช้ความเร็วสูงโดยอ้างว่ามีไฟแล้วต้องให้ทางถูกไหมครับ
อ๋อ นะฮะ ครับ
แต่ในบางครั้งนี่คุณก็เฉี่ยวโฉบชนไปเรื่อยครับกรณีอย่างนี้นะครับพิสูจน์ได้ครับตำรวจครับจะพิสูจน์ที่เกิดเหตุได้นะครับว่าใครประมาทนะครับเขาไม่ได้สิทธิ์ขนาดที่บอกว่าเขามีไฟนำมาแล้วเราจะเป็นต้องเรียกเพราะการเรียกเกิดไปโดนคนอื่นเขาเราก็จะเป็นอันตรายมากขึ้นและจะมีความผิดด้านอื่นไปอีกด้วยนะครับ
โอ้ นะฮะ ครับ นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ แหมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับในคำตอบสั้นๆตรงนี้วันนี้เวลาหมดจริงๆครับท่านนายกท่านรองฮะก็ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอบพระคุณท่านนายกนรินท์พงษ์และท่านรองเชิดจอครับสวัสดีครับจากทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยพักฟัง
ยินดีครับ